ควรผู้นำแก้วแล้วประสิทธิ์ วนชัย ใส่ใส่ลำเมืองเมืองเทิงเข้า คง คา สา ราวายุยังนาคาแดนสวรรค์ เทพดาเขาพวงลวงฟ้า สาธุ อ้าวหันเน โยติกาบันสวรรค์แต่คนมาบอนพระองค์นาคาพญาเมืองละข้องบานผู้ปาริ
อ่ะคุณลุงกับ
ขอละยัน
ฝีมือโอเคอยู่นะเนี่ย
ย่อถวยไทยในพระธาตุแห่งนี้บ่
สีทาผนัง สีทาบ้านไม่ใช่สีเขียน
เหรอ แต่ว่ามันก็โออยู่นะคุณลุง ค่ะคุณลุงก็กำลังเขียนนะคะ
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป
เขียนเมงนะคะอันนี้บ้านเราจะเรียกเมงนะคะ บ้านบ้านนี้จะเรียกเมงนะคะ แต่ที่อื่นไม่รู้นะคะ คุณลุงเนาะ บ้านนี้เรียกเมงนะคะ เราจะใช้ในบุญต่างๆนะคะ งานพิธีต่างๆนะคะ วันนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเมงกองบวชนะคะ อันนึงจะเป็นเมงกองบุญนะคะ อันนี้จะเป็นเมงกองบวชนะคะ ตัวนี้นะคะ กองบวชนะคะ ค่ะ ใช้สำหรับงานบวชของบ่าวนุ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นเมงกองบุญนะคะป้าแตนจะเอาทิศให้นะคะ ค่ะ ญาตินะคะ ป้านะคะเนาะ ผู้ล่วงลับไปแล้วนะคะ ก็คุณลุงกำลังเขียนนะคะ ค่ะ ถวายโดยวังปู่ปาริจิตนาคราชพร้อมนะคะ ยูทูบเบอร์นะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกใช่ไหมคะคุณลุง ค่ะ สาธุสาธุบุญด้วยนะคะค่ะ ยินก็อนุโมทนาสาธุนะคะกับ ค่ะ เอฟ ซี นะคะ ก็ YouTube นะคะด้วยนะคะ สาธุสาธุบุญในครั้งนี้นะคะ ค่ะ อันนี้คุณน้านะคะ ก็มัดนะบาทนะคะ จนเสร็จนะคะ ค่ะ กล้องที่ตั้งตั้งนะคะของป้านะคะ ป้าก็จะถ่ายตั้งแต่ ค่ะ แรกๆเลยจนเสร็จสิ้นนะคะ วิธีทำนะคะค่ะ ค่ะ สาธุสาธุกับคุณน้าด้วยนะคะค่ะ ค่ะวันนี้เราก็มาช่วยงานบวชนะคะของบ่าวนุนะคะค่ะ มันจะมีนะคะช่วงสี่โมงนะคะ สี่โมงเย็นนะคะเจริญพุทธมนต์นะคะเจริญพุทธมนต์ค่ะ ค่ะพระเก้ารูปนะคะแล้วก็ ช่วงห้าโมงเย็นนะคะก็จะมี พิธีนะคะบายศรี สู่ขวัญนาคนะคะค่ะ ค่ะวันนี้เราชาวบ้านสรศรีนะคะนำทีมโดยแม่ผู้ใหญ่เรานะคะก็ มาช่วยงานที่นาลุงนะคะค่ะผู้ใหญ่ก็ติดภารกิจนะคะที่บ้านท่างามนะคะก็จะมาทีหลังนะคะก็ให้ แม่ผู้ใหญ่กับทีมแม่บ้านเดินทางมาก่อนนะคะก็มาช่วยลุงกับป้านะคะมีอะไรพอช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยนะคะงานบวชนะคะงานบุญนะคะวันนี้มาร่วมอนุโมทนาบุญกับบ่าวนุด้วยนะคะวันนี้นะคะสาธุสาธุบุญด้วยนะคะค่ะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นของ จะเป็นของลุงพันธุ์นะคะ
พี่สาว หมดไปสาม
เนียงมา
แล้วก็ไปกรุงเทพนะ
นั่นเนียงตอนแรกมาประดับรถให้ที่จะแห่นาคด้วยเอาเหลืองกับขาว เอาเหลืองกับขาวเราได้ไหมหรือว่าเอาตัวนี้
ก็ได้มันมีตัว
เลือกผ้าไว้มือแรงเขาจังมันมันจังบ่ฮ้อนบ่
เนี่ยหนักเมื่อไหร่
เอาแห่มืออื่น ตอนนี้มันฮ้อนหรือจะเอาเลยบ่ ค่ะนำทีมโดยแม่ผู้ใหญ่นะคะวันนี้แม่ผู้ใหญ่ก็นำทีมแม่บ้านมาช่วยนะคะที่นาลุงนะคะสวัสดีนะคะ ค่ะ
กินข้าวแล้วบอก
ค่ะนำทีมโดยแม่ผู้ใหญ่นะคะค่ะแม่ผู้ใหญ่นำทีมเรานะคะกลุ่มแม่บ้านเรานะคะวันนี้มาช่วยงานนะคะค่ะ ค่ะมาช่วยงานนะคะนำทีมโดยแม่ผู้ใหญ่วันนี้นะคะพ่อผู้ใหญ่ไม่ว่างนะคะไปติดภารกิจนะคะจะตามมาทีหลังนะคะ น่าจะมาทันนะคะวิธีเจริญพุทธมนต์นะคะตอนเย็นนะคะสี่โมงเย็นนะคะเราก็ค่ะมาช่วยงานลุงกับป้าก่อนนะคะอะไรที่พอช่วยกันได้เราก็ช่วยนะคะฝั่งนั้นก็จะเป็นปองพรมนาคนะคะค่ะฝั่งนั้นนะคะโดยคุณลุงนะคะคุณลุงใหญ่แล้วก็คุณลุงเล็กนะคะ ค่ะแล้วก็ทีม YouTube นะคะค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นนะคะคุณลุงก็ค่ะ ประมาณนี้นะคะบรรยากาศ
ไต่ลวงหลวงมาลาเสียงไทยถวายไว้วางสี
พรุ่งนี้แล้วถึงจะมีขนมจีนเนาะ
ค่ะ
แดง สบายแดง อันนี้ของพ่อเด้แล้วของเจ้าละมูทั้งใด ยังไม่ได้แจ้งเสื้อเราถามแน่
ไม่เปรี้ยวมัน
คือแน่อาจจะเหมือนกันก็ได้
ตัวได้ก็ของแอนตัวได้ก็
เหลืองเขียว
ยังหายใจอยู่บ่เฮ้ย เลี้ยวไปเลยเมื่อ
ขนขนขี้ข้านก่อน
เอาออกเบิดเด้
เอามันเพื่อ
ไปสิเปียไปในหันน่ะมี
เอาออกเบิดข่อยก็มาสิได้ค่า
เดี๋ยวหนักไอ้ให้อาบน้ำนี่ละเดี๋ยวเขาเพิ่นสิไปโกนเองดอกหนักนะ
ต้องโกนเดียวแล้วว่าคนต้องออกเบิดทุกอันทุก
เจ้าก็ถ่าเจ้าเอามาให้ข่อยเจ้าบ่มา
อันนั้นไปเอาไปนะฟินว่า
ลืมใส่น้ำแข็ง
ไปอีกบ่
เอาละแต่บ่น้ำแข็งนี่ก็ว่าสั่น
สาธุ ไปก็ให้
ค่ะ
ความดีเด้ออยู่ในเนื้อในตัวเนี่ย อะไรที่มันไม่ดีก็ออกไป มันกั้นใจจนจะขาดแล้วมันดองโดนก็บ่รูปเนาะ รูปแม่ก็ก็บอกไปเรื่อยเนาะ ที่กั้นใจตาย
จัดมานะ
ไอ้เจ๋อแท้เด็ด
ให้ให้
แล้วว่ารอบบัดเนี่ยเออลูกไอ้กูบอกน้ำแข็งมาใส่
เอาอีกถังหนึ่งก็ได้เลยล่ะ
โอ้ยอายเอ้ยแต่ลมพัดมานี่ก็ว่าสั่นละ
มันหัวอยู่ได้หมดนี่นะ
จากประมาณจังนาที มึงเจ้าเหลือจังนาที
หลายอยู่กันอ่ะห่วง
อย่าลูบ
อย่าลูบให้น้ำพัด
หายใจบ่เฮ้ย
ให้น้ำพัดนาเว้ย
โอ้ย
ไม่ยังอะดิ
เขาตัก เขาตาพร้อมกัน เอาแม่ใส่เนี่ยติดอันนี้
ฮะ
หนาวเด้อ
พอดีๆไปไปใส่บุญล่ะ
เราก็จะมาชมนะคะ ตอนจะเสร็จแล้วนะคะเนี่ย
ขอบใจเด้อที่
หมึกน้อยมากเลย
อย่างนี้เลย
แต่ว่าว่าหันมามามาตะคืนเนี่ย
แล้วบอลเนี่ย เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ว้าว
ไปกินข้าวเอาไปตั้ง
สุดยอดนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ใช้เวลานะคะหนึ่งชั่วโมงนะคะยี่สิบเอ็ดนาทีนะคะ ไม่นานเท่าไหร่ใช่ไหมคะคุณน้า
แล้วเสือให้ข่อยเนี่ย
ป้าด
เออถ่ายอยู่ ไม่มีไม่มีพี่มาแล้ว เออโอ้ตกใจ
ป้า
แล้วว่าหลักการจะตัด
มันเย็นเย็น
เดี๋ยวเสร็จแล้ว
พอเอาแบบมานั่งฟังมานั่งฟังมันได้ยินอยู่นะ
สำหรับคลิปนี้นะคะนี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องนิตยาชาแนลมาสอสวัสดีค่ะ